สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ห้องเรียนภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะมาอ่านบทที่ ยี่สิบสาม สระ สระเอะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะในหนังสือเรียนอ่านออกเขียนได้นะคะเป็นบทที่ ยี่สิบสาม แล้วนะลูกใกล้จะหมดเล่มแล้วนะคะอ่าเราเรียนพร้อมแล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยแปด บทที่ ยี่สิบสาม สระเอะนะคะในบทนี้ก็จะมีตัวละครสำคัญชื่อว่าลุงฉีนะคะกำลังไถนาและป้าแฉะนะคะกำลังกำลังทำอะไรคะลูกจับปลานะคะอ่านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาอ่าน ตามครูนะคะรอบแรก บทที่ ยี่สิบสาม สระเอะ ลุงฉีป้าแฉะ ดูในทุ่งนา มีปลาเยอะแยะ ลุงฉีป้าแฉะ ลงไปไถนา พอแดดอ่อนลง มุ่งตรงกลับมา ทั้งลุงและป้า ได้ปลาเยอะแยะ อ่ารอบที่สองอ่านพร้อมกันเลยนะคะเริ่มค่ะ บทที่ ยี่สิบสาม สระเอะ ลุงฉีป้าแฉะ ดูในทุ่งนา มีปลาเยอะแยะ ลุงฉีป้าแฉะ ลงไปไถนา พอแดดอ่อนลง มุ่งตรงกลับมา ทั้งลุงและป้า ได้ปลาเยอะแยะนะคะอ่าต่อไปเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยเก้า หน้านี้ให้อ่านสะกดคำด้วยนะคะอ่ารอบแรกอ่านตามครู จอเอเจอ เจอแพะ ชะนีไปเจอแพะตาเสีย งอเอเงอะ เงอะงะ แพะทำเงอะเงอะงะงะ ถอเอะเถอะ ไปเถอะ ชะนีแนะนำแพะ ไปหาฤาษีเถอะ ฤาษีมีคาถาทำตาดี ยอเอะเยอะ เยอะแยะ ฤาษีดูแลตาแพะดี แพะดีใจ แพะมีตาดี ดูอะไรเยอะแยะ อ่ะนะคะ ต่อไปรอบที่สองเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ จอเอเจอ เจอแพะ ชะนี ไปเจอแพะ ตาเสีย งอเอเงอะ เงอะงะ แพะทำ เงอะเงอะ งะงะ ถอเอเถอะ ไปเถอะ ชะนี แนะนำแพะ ไปหาฤาษีเถอะ ฤาษีมีคาถาทำตาดี ยอเอะเยอะ เยอะแยะ ฤาษีดูแลตาแพะดี แพะดีใจ แพะมีตาดี ดูอะไรเยอะแยะนะคะอ้าวนักเรียนฝึกอ่านให้คล่องนะคะ บทที่ ยี่สิบสาม มีให้อ่านแค่สองหน้า ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะอ่าฝึกอ่านให้คล่องเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับครูจิราพรใหม่ในบทที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งมีสองสระด้วยกันก็คือสระอึและสระโอนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ